สวัสดีครับ วันนี้พอดีผมได้ notebook มาหนึ่งเครื่องครับจากเพื่อนของผมเองนะฮะเป็น notebook ที่เพื่อนผมใช้มาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัย ตอนนี้ก็ notebook เครื่องนี้ประมาณ 8 ปีได้แล้วนะฮะ7-8 ปี เดี๋ยวเรามาดูกันครับสภาพ notebook เครื่องนี้จะเป็นยังไง และวันนี้บอกเลยว่าเราจะมาทำให้ notebook เครื่องนี้เนี่ยมันสามารถใช้งานในยุคปัจจุบันนี้ได้ โดยการอัปเกรด notebook เครื่องนี้นั่นเองนะครับโอ้โห ดูสภาพฝุ่นนี่เคลอะเลอะเทอะราวกับไม่ได้ทำความสะอาดมา 20 ปีดูฮะโอ้โหนี่แต่ว่าดูสภาพโดยรวมแล้วมันก็น่าจะยังใช้ได้ดีอยู่นะ นี่มันstorage แหล่งสะสมฝุ่นนะครับสำหรับ notebook เครื่องนี้ CPU ก็เป็น Intel Core i3 Gen 4 การ์ดจอเป็น GeForce GT 930M RAM ให้มา4 กิกแล้วก็ Hard Disk 500 กิกบอกเลยว่ายุคนี้ notebook RAM 4 ไม่พอกิน เปิด Chrome แท็บหนึ่ง YouTube สัก2-3 แท็บเต็มแล้วนะครับช้าแน่นอน Hard Disk 500 กิกบอกเลยไม่ต้องพูดถึงครับ โคตรช้าสำหรับยุคนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่าไอ้ notebook เครื่องนี้เวลาเปิดเข้า Windows เนี่ยมันใช้เวลากี่นาทีนะครับนี่นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองจับเวลาเลยนะฮะนับถอยหลังนะ1 2 3 กดปุ๊บนี่นะครับมาแล้ว มายังมาแล้วโลโก้ ASUS ขึ้นแล้วกี่วิ4วิเข้าไปแล้ว 5 6 7 นี่นะครับ ทุกวันนี้เวลาเป็นเงินเป็นทอง เปิดคอมปุ๊บมันต้องติดปั๊บ ความเร็วขนาดนี้มันต้อง SSD แล้ว แต่นี่ฮาร์ดดิสก์ฮะ 17 วิแล้วยังไม่มา โอ้โห ทีมงานครับขอหมอนหน่อยฮะ
A few moments later.
เฮ้ยโอ้โห Windows Update ครับ อ่ะ ยังรอต่อไป
2 hours later.
นี่ก็ 2 นาทีกว่า ยังไม่ถึงไหนเลยนะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ คือไม่ต้องไปซีเรียสแล้ว เรื่องความเร็วของฮาร์ดดิสก์คืออย่างที่รู้กันคือมันช้านะครับหยุดเวลาเลย ไม่ต่ำกว่า 5 นาทีแน่นอน Windows Update มาขนาดนี้เผลอๆ10 นาทีด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าเราสามารถทำอะไรกับ notebook เครื่องนี้ได้บ้างนะครับ เริ่มกันที่หลักๆเลยครับ สิ่งที่จะไปก่อนเพื่อนคือแบตเตอรี่ 3 ปีเนี่ยก็เริ่มเสื่อมแล้ว อันนี้ใช้มาประมาณ 7-8 ปีนะครับ แบตเตอรี่ต้องซื้อใหม่ สิ่งที่ 2 เลยคือแรมยุคนี้แรม 8 ไม่พอกิน เปิดเครื่องมา เปิด Chrome สักแท็บเดียวเนี่ยแรมเต็มแล้ว ใช้งานไม่ได้แน่นอน4 กิกนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือความเร็วในการเข้าถึง Windows เข้าถึงข้อมูลต่างๆ ดังนั้น SSD ต้องมีแน่นอน ตัวนี้ครับคือแรมตัวนี้เป็นแรมแบบ DDR3 สำหรับ notebook โดยเฉพาะ notebook นี่เป็น Gen 4 นะ Gen 4 ยังคงเป็นยุค DDR3 อยู่นะครับ แล้วก็บัส 1,600 ก็ซื้อมาได้เลยใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะ แบตเตอรี่ notebook ตัวนี้ก็สั่งมาจาก Shopee เหมือนกันราคาก้อนละ 1,600 นะฮะเป็นแบตใหม่ๆ ซิงๆเลยจากโรงงาน OEM นะครับ OEM ไม่ใช่ของแท้แต่อย่างใด ตัวนี้ก็เป็นแบตขนาด 4,000 868 มิลลิแอมแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองติดตั้งกันดูนะฮะว่าติดตั้งยากแค่ไหน SSD Kingston 480 GB นะครับตัวนี้เลย ตัวนี้เป็น SSD แบบ SATA เนาะก็สามารถใส่กับ notebook ยุคเก่าๆได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะใส่ไม่ได้ คือใส่ได้แน่นอนทำหน้าที่เหมือนฮาร์ดดิสก์เลยเพียงแต่ว่าจะเร็วกว่านะครับ อย่างแรกเลยสำหรับ notebook ยุคเก่าครับ ปิดฝาพับตัวเครื่องยกตูดขึ้นมา มันจะเป็นช่องสำหรับอัปเกรดแรมเราแกะฝาหลังออกมานะครับ แกะปุ๊บ นี่ เดิมๆเนี่ยแรมมันจะมาเป็นแบบแรม onboard เลยนะครับ แล้วจะมีสล็อตแรมอัปเกรดเพิ่มให้อีกหนึ่งแถว จริงๆแรมใหม่เราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องว่าต้องเอายางลบลบหรือเปล่านะครับ แรมใหม่พวกคราบออกไซด์อะไรเงี้ยมันไม่มีแน่นอน เราก็แกะออกมาจากห่อปุ๊บค่อยๆแกะนะ เดี๋ยวมือไปโดนตัวขาหน้า contact แล้วมันจะเลอะเอา แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ปุ๊บนี่ สังเกตดูนะครับว่าเขี้ยวสล็อตแรมเนี่ยมันตรงกัน ถ้าเกิดว่าไม่ตรงกันเนี่ยมันจะใส่ไม่ได้นะฮะ ถ้าเกิดซื้อแรม DDR4 เนี่ยมาใส่ไม่ได้แน่นอน แล้วกดลงไปปั๊บแค่นี้เองในการอัปเกรดแรม notebook ง่ายๆนะฮะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาหลังเข้าไป แล้วไขน็อตกลับที่เดิมปุ๊บ จบแล้วอัปเกรดแรมจากเดิม4 กิกให้กลายเป็น8 กิกนะครับ ส่วนน็อตฝาหลังทั้งหมดตรงนี้ผมถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็น notebook ยุคเก่าเนี่ยนะครับ คือต้องยกคีย์บอร์ดออกมาทั้งแผงเลยนะฮะ พอถอดน็อตฝาหลังออกหมดปุ๊บนะครับเราก็นี่หาพวกแผ่นพลาสติก หรือว่าจะเป็นชแลงพลาสติกแบบนี้ค่อยๆแซะให้รอบๆเลยนะฮะ อย่างนี้ทิ้งแข็งเนี่ยแงะแล้วก็รูดเลยฮะ รูดปื๊ดไป จะมีติดนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ รูดแล้วงัดมันออกมานะฮะ ระวังนะฮะ บางทีมันอาจจะมีพวกสาย connector อะไรต่างๆ นะครับ รูดให้หลด รูดให้หมด ตัวสลักล็อกมันจะหลุดออกมาเอง นี่ รูดออกมาแบบนี้ คือมันจะมีพวกสายแพรอะไรอยู่ด้านใต้ด้วย บางทีมันมีสลักตัวล็อกบางตัวที่มันยังแกะออกมาไม่หมดอะไรเงี้ย มันอาจจะหักได้นะครับ notebook ยุคเก่าเนี่ยถือว่าแกะยากมาก ก็ต้องระวังกันนิดนึง นี่แกะออกมาปุ๊บมันจะมีล็อก นี่ครับ สังเกตดูตรงนี้ นี่ notebook ตัว K455 เนี่ยมันจะมีสายแพรอยู่ใต้คีย์บอร์ดถูกไหมเราต้อง เปิดตรงนี้ก่อน นี่ แกะออกมาให้หมดเลยนะฮะงัดก่อนอึ๊บนี่นะครับ แล้วก็ถอดสายแพรออกมาแบบนี้ ทีนี้แหละครับเราสามารถยกตัวคีย์บอร์ดออกมาได้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมง่ายมากนะครับใช้ความระมัดระวังแล้วก็ค่อยๆงัดค่อยๆแงะติดตรงไหนก็ค่อยๆดูไปทีละจุดละกันนะฮะตัวนี้ก็เก็บไว้ดีๆนะครับส่วนน็อตก็เก็บดีๆอ้อข้อควรระวังนิดนึงคือน็อตเนี่ย notebook ASUS K455 เนี่ยมันจะมีน็อตสั้นน็อตยาว ดังนั้นครับน็อตตัวไหนถอดมาจากรูไหนใส่กลับไปที่รูเดิม อย่าใส่ผิดรู body จะทะลุได้ แล้วก็นี่ครับโอ้ภายในฝุ่นเยอะมาก มีฝุ่นเยอะมากเลย แล้ว notebook เครื่องนี้เป็น notebook รุ่นเก่านะก็จะมีตัว CD-ROM ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ใช้พวก CD หรือ DVD-ROM เนี่ยคุณสามารถถอดเปลี่ยนแล้วเอา SSD หรือว่า Hard Disk เนี่ยใส่แทนได้ มันจะมีตัวแปลงอยู่นะครับ ให้สามารถใส่ช่องเดิมได้ และตรงนี้ก็เป็นฮาร์ดดิสก์นะครับแบบโบราณเลยคือจานหมุนของโตชิบ้าและข้างๆกันนะครับก็คือแบตเตอรี่เดิมที่เขาให้มากับตัวเครื่องตัวนี้ก็สภาพหมดแล้วแหละเก็บไฟได้ไม่นานแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตรงนี้กันนะครับแต่จริงๆอีกหนึ่งอย่างที่ควรทำนะครับคือแกะฝา notebook ออกมาแล้วเนี่ยควรเป่าฝุ่นด้วยนะครับแต่อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยเป่าทีหลังแล้วกัน ขออนุญาตถอดอะไหล่ทั้งหมดออกมาก่อนนะครับถอดพวกแบตเตอรี่ออกมาก่อนแล้วทำการอัปเกรดทีเดียวไปเลยนี่ครับ แบตเตอรี่ก็ไม่เยอะนะใช้น็อต2ตัวเองพอถอดน็อตออกมาเสร็จนะครับก็ยกตัวแบตขึ้นมาได้เลยนี่แบตเนี่ยมันจะเริ่มบวมแล้วมันก็จะไม่ค่อยดีแล้วถ้าลองเทียบกับตัวแบตใหม่ดูเห็นไหมแบตใหม่มันจะดูแบบไม่ค่อยบวมนะฮะมันจะคงเส้นคงวาดูน่าใช้งานกว่าแล้วก็แบตเก่ากับแบตใหม่นะครับสำหรับการเลือกซื้อแบต notebook เนี่ยแนะนำว่าง่ายๆเลยนะครับ search หาชื่อรุ่นสมมติตัวนี้เป็น ASUS K455 นะครับคุณก็ search ชื่อใน Shopee ก็ได้ Lazada ก็ได้หรือว่าร้านค้าออนไลน์ก็ได้นะครับมันขึ้นมาเพราะว่าแบตรุ่นนี้มันสามารถใช้งานได้กับ notebook หลายๆตัวเลยนะครับการเลือกซื้อแบต notebook ไม่ยากนะฮะขอแค่เป็นแบตที่มีมาตรฐานมีมอก.มีการรองรับมาตรฐานก็สามารถใช้งานได้กับ notebook แน่นอนนะครับและตอนนี้นะครับเราจะใส่แบตเข้าไปแล้วก็เอาแบตวางลงไปฮะวางให้ตรงตัวสลักล็อกของมันเห็นไหมมีรูอะไรพร้อมกับเขี้ยวล็อกหน้า contact นะครับเราก็ใส่เข้าไปเลยวันนี้ปุ๊บวางลงไปเรียบร้อยเสร็จแล้วครับเราก็เอาน็อตเนี่ยใส่กลับไปที่รูเดิม มีกี่ตัวเราถอดมา2ตัวก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมเลย แค่นี้เองเป็นแบต notebook ง่ายๆและต่อมานะครับเราจะมาถอดฮาร์ดดิสก์เดิมถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลอะไรอยู่ในนี้ backup ข้อมูลก่อนด้วยนะตอนนี้ก็โอ้ติดกาวไม่แน่นมากเลยค่อยๆลอก มีก๊อตเทปมีกาวอะไรก็ค่อยๆแกะออกมานะครับบางทีเขาติดมาให้มันเลื่อนมันเคลื่อนตำแหน่งเดิม นี่ แกะออกมาโอ้โหหลุดมาทั้งสายแพร่เลย <laughs> นี่แกะน็อตออกมาก่อนปุ๊บพอแกะน็อตแล้วเนี่ยเราค่อยๆสไลด์มันออกมาปุ๊บเห็นไหมตรงนี้มันจะหลุดออกจากขั้วแล้วนะครับแล้วก็ยกออกมาได้เลยนี่ง่ายๆแล้วสังเกตว่าตัวถาดสำหรับติดตั้งฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันจะมีน็อตอยู่แล้วก็แกะน็อตออกมา โอเคแกะมันแล้วนี่เห็นไหมตัวนี้ถาดก็สามารถถอดออกมาจากฮาร์ดดิสก์ได้แล้วค่อยๆดึงออกมานะนี่แค่นี้เองง่ายๆแล้วก็เอาตัว SSD ของเรานะครับใส่กลับเข้าไปแทนนี่นะครับก็ใส่น็อตให้ครบทั้งหมด4ตัว โอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเราก็เอา SSD ที่เราใส่ถาดไว้เรียบร้อยเนี่ยใส่กลับคืนที่เดิมแล้วก็วางลงไปปั๊บสไลด์เข้าไปปุ๊บแค่นี้เองง่ายๆนะครับเสร็จแล้วก็ใส่น็อต กลับคืนที่เดิมล็อกไว้ให้แน่นเลยนะอย่าให้หลุดนะ เสร็จแล้วนะครับอะไรที่เราแกะออกมาจากตรงไหนเนี่ยก็กรุณาติดกลับคืนที่เดิมด้วยนะครับเพื่อความสมบูรณ์และงานมันเนียนที่สุดนั่นเองนะฮะโอเคติดเข้าไปตอนนี้ก็ใส่สลักล็อกคืนที่เดิมด้วยไม่งั้นเดี๋ยวพอตรงนี้ด้านข้างเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วล็อกปั๊บเรียบร้อยอ่ะรูดกลับครับรูดกลับเพราะว่าตรงนี้มันมีกาวอยู่SSD ติดเสร็จแล้วนี่ครับ SSD ติดตั้งเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะที่เหลือก็จัดการครับเอาเจ้าตัวคีย์บอร์ดนี้ใส่กลับคืนที่เดิมวิธีการก็ไม่ยากครับทำเหมือนตอนที่เราถอดออกมาคือถอดอะไรก็ใส่กลับคืนที่เดิมแล้วกันนะตัวสายแพรใต้คีย์บอร์ดแล้วก็ตัวสายแพรสำหรับ touchpad นะครับอย่าลืมใส่กลับที่เดิมด้วยถ้าเกิดไม่ได้ติดสายแพรกลับนี่ใช้งานคีย์บอร์ดใช้งาน touchpad ไม่ได้นะต้องระวังตรงนี้ด้วยโอเคครับใส่กลับคืนที่เดิมแล้วก็ปิดตัวล็อกลงไปปั๊บแล้วตรงนี้ด้วยนะครับก็ต้องใส่ให้มันเข้าล็อกก่อนถึงจะปิดตัวล็อกลงไปโอเคเรียบร้อยครับทุกอย่างเข้าที่เช็คความเรียบร้อยอีกทีว่าลืมใส่อะไรเข้าไปหรือเปล่า น็อตยึดแบตน็อตยึด SSD ทุกอย่างครบโอเคปิดคีย์บอร์ดกดลงไป เรียบร้อยนะครับ ปิดฝาด้านหลังรูน็อตอย่าเพิ่งใส่เผื่อมีอะไรผิดพลาด รอให้มันเข้าที่เข้าทางลงโปรแกรมลง Windows เสร็จก่อน แล้วค่อยใส่น็อตฝาหลังเป็นอย่างสุดท้ายแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปลง Windows แล้วมาดูกันว่าประสิทธิภาพของเจ้า notebook ASUS K455L เนี่ยตัวนี้มันจะเพิ่มขึ้นเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปดูกันเลย และตอนนี้ทุกอย่างก็เสร็จสิ้นครับ notebook เครื่องนี้เหมือนใหม่เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเปิดเครื่องจากเดิมโอ้โหรอกันโคตรนานดูซิตอนนี้จะรอกี่นาทีครับ ไปดูกันปั๊บ นี่ นับ1ถึง10 1 2 3 4 5 เฮ้ย มาแล้ว เหมือนได้คอมเครื่องใหม่นะฮะ เพียงแค่อัปเกรดเพียงเท่านี้ครับ notebook ของคุณก็จะกลายเป็นเหมือน notebook เครื่องใหม่ทันทีนะครับ อัปเกรดแรมเป็น8 กิกถามว่าทำไมต้องอัปเกรดแรม8 กิกเพราะว่าแรม8เนี่ยสามารถเปิด Chrome เปิดโปรแกรมได้หลากหลายมากขึ้นทำงาน multitask ได้ดีมากขึ้นนะครับ พวก Word Excel PowerPoint พร้อมกับเปิดเบราว์เซอร์ฟังเพลงไปด้วยเนี่ยแรมก็ไม่เต็มอย่างแน่นอน จากปกติที่แรมเนี่ยโอ้โหเปิด4 กิกขึ้นมาเบราว์เซอร์แท็บเดียวก็เต็มแล้วนะครับรวมถึง SSD 500 GB เนี่ยก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานและ notebook เครื่องนี้เดิมๆมี 500 กิกความจุเท่ากันเพียงแค่ว่าเราเพิ่มในส่วนของความเร็วเข้าไปนะครับพอมีความเร็วเข้าไปปุ๊บ notebook เครื่องนี้มันก็กลายเป็นเร็วขึ้นแบบผิดหูผิดตาไปเลย ดังนั้นครับพออัปเกรดไปแล้วเนี่ยใช้งานต่อได้อีกยาวๆ 3-4 ปีเป็นอย่างต่ำแน่นอน ที่เหลือก็จัดการลง Windows ให้เสร็จสรรพอัปเดต Windows ให้เรียบร้อยทำให้ Windows ใหม่อยู่เสมอเพียงเท่านี้เองนะครับ notebook เครื่องนี้ก็จะอยู่กับคุณได้อีกยาวๆเลยทีเดียวนะครับรวมถึงแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ด้วย ยกไปทำงานนอกบ้านนอกสถานที่ก็ไม่ต้องกลัวแบตหมดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับวันนี้ก็ฝากวิธีการอัปเกรด notebook ไว้เพียงเท่านี้ละกัน และส่วนวิธีการลง Windows วิธีการตั้งค่า notebook เครื่องใหม่ วิธีการตั้งค่า Windows ต่างๆ สามารถดูย้อนหลังได้ผ่านทาง Channel ใต้โต๊ะคอม UNDER นะครับ และวันนี้ผมตันใต้โต๊ะคอมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เพียงเท่านี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย